สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยาย by คณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิตตอนที่สิบแปด มันเป็นคืนแรกของการพักจากการเดินทางที่ทุกคนสามารถหลับตาลงได้ โดยไม่ถูกรบกวนจากอันตรายใดๆ แต่เพราะความเหนื่อยล้าและตรากตรำมาตลอดหลายวัน หลายคนเริ่มมีอาการไข้ และดูอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด กำนันจึงเสนอให้พักอยู่ที่นี่ต่ออีกหนึ่งคืน เพื่อรักษาตัวให้หายดีก่อนจะออกเดินทางกันต่อ มานพและนาวินไม่ขัดข้อง เพราะต่างก็สังเกตเห็นว่าทั้งขวัญอุมาและณชรินดูอิดโรยไม่ต่างจากใคร และเขาทั้งสองก็ไม่ใจร้ายพอที่จะฉุดลากหญิงสาวให้เดินทางต่อในสภาพเช่นนี้ ยอดชายเองก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของขวัญอุมามาหลายวัน จนแน่ใจว่า ระหว่างเธอกับมานพน่าจะมีความรู้สึกบางอย่างที่พิเศษต่อกัน ในตอนแรกที่เริ่มออกเดินทาง ขวัญอุมายังไม่ได้แสดงท่าทีจะสนิทสนมกับมานพมากนัก แต่ในตอนนี้กลับเห็นว่าเธอลอบมองเขาอยู่บ่อยครั้ง และพยายามอยู่ใกล้กันเกือบตลอดเวลา ยอดชายไม่มีทางยอมเสียเปรียบให้ใครโดยง่าย โดยเฉพาะคนอย่างมานพเมื่อคิดได้เช่นนั้น เขาก็เรียกนารีรัตน์เข้ามากระซิบอะไรบางอย่างทันที หญิงสาวฟังคำสั่งนั้นจบ ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอถามตัวเองในใจว่านี่มันอะไรกัน ชายที่เธอรักไม่เคยสนใจความรู้สึกของเธอเลย หรืออย่างไร แล้วเธอจะต้องทนเจ็บกายเจ็บใจแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน คุณมานพกำลังทำอะไรอยู่หรือคะ เสียงหวานของนารีรัตน์ดังขึ้น พร้อมกับที่หล่อนเดินเข้าไปคล้องแขนมานพอย่างถือวิสาสะ ราวกับว่าสนิทกันมาแต่ก่อน มานพถึงกับสะดุ้ง เอ่อกำลังตากข้าวไว้สำหรับเป็นเสบียงครับ คุณนารีรัตน์เขาตอบโดยไม่มองสบตา มีอะไรให้รัฐช่วยบ้างไหมคะ หล่อนถาม พร้อมกับส่งสายตาประหลาดให้เขา งั้นคุณช่วยหยิบเข้าในหม้อนั้น เอาไปคดใส่ใบตองที่ผมปูไว้ตรงนั้นก็ได้ครับ จะได้เตรียมตากต่อให้แห้ง มานพชี้ไปยังหม้อสนามที่บรรจุข้าวหุงสุกไว้เต็ม เขาไม่ได้ต้องการใช้งานเธอ เพียงแต่อยากให้เธอเลิกเกาะแขนก็เท่านั้น เมื่อหล่อนผละออกไป มานพก็หันไปเห็นขวัญอุมามองมาทางเขาด้วยแววตาหงุดหงิด ตาที่ดูเหมือนจะเขียวปัด แต่แวบเดียวเธอก็หันหน้าหนีไป นี่ มันอะไรกัน มานพคิดในใจ งุนงงกับพฤติกรรมของทั้งนารีรัตน์และขวัญอุมาแต่ก็แค่สงสัยเพราะสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของมานพตอนนี้ มีเพียงเรื่องการช่วยเหลือเด็กหญิงตัวน้อยเท่านั้นเขาพยายามไม่เก็บเรื่องอื่นมาให้รกสมองแม้แต่เหตุการณ์เมื่อรุ่งสางที่เขาตื่นขึ้นมา และออกเดินสำรวจบริเวณรอบที่พักชั่วคราวเมื่อเดินไปถึงปากทางจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นหมู่บ้านของพวกโจรอยู่ลิบๆมานพก็หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาสำรวจความเคลื่อนไหวเผื่อว่าอาจจะเห็นโจรคนใดย้อนกลับเข้ามาเขามองผ่านกล้องฝ่าสายหมอกที่ยังไม่จางผ่านความสลัวลางของเช้าตรู่ได้ไม่นานก็ต้องหยุดชะงักเพราะมีใครบางคน ยืนขวางหน้าเลนส์กล้องอยู่พอดี มานพลดกล้องลงก่อนจะตะลึงงันกับภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะเพราะหญิงสาวที่เคยแสดงกิริยาเปรี้ยวจัดยืนเท้าสะเอวขวางอยู่ตรงหน้านารีรัตน์ตามเขาออกมาตั้งแต่เมื่อไร ไม่มีใครทราบ แต่ดูเหมือนจะนานพอดูเพราะกว่าหล่อนจะสามารถเปลือยท่อนบนและเกือบจะเปลือยเปล่าในส่วนล่าง ก่อนจะเดินนวยนาดมาบังหน้าเลนส์กล้องของเขาได้นั้นคงต้องใช้เวลาสักพัก มานพพยายามข่มใจให้สงบที่สุดเขาเบือนหน้าหลบ สายตาไม่คิดมองสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก่อนจะหันหลังเตรียมจะเดินกลับไปยังที่พักโดยไม่มีคำถามใดแต่ยังไม่ทันได้ก้าวเท้าออกไปเสียงหวานของหล่อนก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังถ้าคุณไป ฉันจะร้องว่าถูกคุณปล้ำเขาชะงักแต่ก็ยังไม่หันกลับไปมองเอาสิครับ ถ้าคุณคิดว่าการร้องจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการก็ร้องไปเถอะผมไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วคุณไม่คิดอยากจะลองอาสัมผัสฉันสักนิดบ้างเลยหรือคะฉันสัญญาว่ามันจะเป็นความลับระหว่างเราเพียงสองคนเท่านั้นมานพนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบและมั่นคงคุณควรจะกลับไปพักผมมีคนที่ผมห่วงที่สุดในชีวิตกำลังรออยู่ในเส้นทางข้างหน้าผมไม่มีใจจะคิดถึงเรื่องอื่นได้จริงๆเขาไม่หันกลับไม่แม้แต่จะลังเลสักนิดทิ้งให้นารีรัตน์ยืนคว้างอยู่ตรงนั้นตามลำพัง หล่อนอยากจะรีบปิดเกมตามคำสั่งของยอดชายแต่คำพูดของเขากลับสะกิดให้ต้องคิดไม่ใช่เพียงแค่คิด แต่ถึงกับทรุดตัวเข่าอ่อนลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลรินร่วงเผาะโดยไม่รู้ตัวเพราะสิ่งที่เธอทำลงไปทั้งหมดในวันนี้ก็แค่ต้องการเศษเงินไว้เลี้ยงดูลูกที่เธอรักสุดหัวใจเช่นเดียวกับเขา ชายหนุ่มที่ยืนหันหลังให้เธออยู่ตรงนั้น ณชรินสะกิดเรียกเพื่อนสาวเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายดูจะมีอาการหงุดหงิดอย่างชัดเจน เป็นอะไรไปอีกละขวัญเปล่านี่ไม่ได้เป็นอะไร คำตอบที่ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในใจของขวัญอุมากลับกำลังกระวนกระวายใจกับสิ่งที่เพิ่งพบเห็นอยู่เมื่อครู่ มันอะไรกัน มานพกับนารีรัตน์แอบไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมถึงถึงขั้นจับมือถือแขนกันได้โดยไม่อายสายตาใครบ้างเลยที่สำคัญมานพเองก็ดูไม่ได้ปัดป้องอะไรเลยณชรินที่ไม่เห็นเหตุการณ์มาก่อนจึงไม่เข้าใจว่าขวัญอุมากำลังหงุดหงิดเรื่องอะไรแต่ยอดชายที่เฝ้าสังเกตอยู่จากมุมหนึ่งกลับยิ้มอย่างอารมณ์ดีเพราะแผนการขั้นแรกของเขาสำเร็จลุล่วงโดยง่ายดาย อีกไม่นานขวัญอุมาต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอนยอดชายคิดอย่างผู้ชนะก่อนจะรีบเดินเข้าไปหาหญิงสาว น้องขวัญครับเราออกไปเดินดูรอบๆกันไหมเดินออกกำลังกายจะได้หายป่วยไวๆ น้ำเสียงเขาดูอบอุ่นเหมือนพี่ชายที่แสนดี แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง นี่จะไม่ใช่แค่การเดินเล่นธรรมดาแต่มันจะเป็นการเดินเล่นที่หญิงสาวต้องจดจำไปจนวันตายไม่ได้หรอกค่ะคุณยอดชายขวัญกับรินจะนอนพักกันมากๆจะได้หายอ่อนเพลียค่ะณชรินรีบขัดขึ้นก่อนจะดึงมือเพื่อนสาวเดินออกจากตรงนั้นทันทีเธอสัมผัสได้ว่ายอดชายเป็นตัวอันตรายที่สุดสำหรับขวัญอุมาและสำหรับหญิงสาวทุกคนที่อยู่ใกล้เรื่องที่ได้ฟังจากลุงกำนันเมื่อคืนทำให้เธอไม่ไว้ใจผู้ชายคนนี้เลยแม้แต่น้อย ถ้าจะบอกเพื่อนออกไปตรงๆขวัญอุมาก็คงจะไม่เชื่อ เธอจึงตัดสินใจจะให้ขวัญอุมารับรู้ความจริงด้วยตัวเอง หนุ่มๆมีอะไรให้พวกเราช่วยไหมคะณชรินกล่าวขึ้นเมื่อจูงมือเพื่อนสาวมาถึงบริเวณที่มานพและนาวินกำลังช่วยกันเตรียมเสบียงอยู่ไม่เป็นไรค่ะคุณรินทางนี้มีรัฐช่วยอยู่แล้วพวกคุณไปพักกันให้หายเหนื่อยจะดีกว่านะคะเสียงที่สวนกลับมาไม่ใช่จากชายหนุ่มทั้งสองแต่เป็นเสียงของนารีรัตน์ที่เดินเข้ามาแนบชิดกับมานพอีกครั้งมือของหล่อนเอื้อมเกาะแขนชายหนุ่มอย่างสนิทสนมภาพนั้นทำให้ขวัญอุมาหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธเธอผละเดินหนีออกไปทันทีโดยไม่พูดอะไรสักคำปล่อยให้ณชรินยืนมองภาพนั้นต่ออย่างอึ้งงันเอ่อคุณรัฐครับผมว่าคุณอย่าเข้ามาใกล้ชิดผมขนาดนี้จะดีกว่านะครับเดี๋ยวใครจะมองไม่ดีเอาได้ คุณรังเกียจรัฐเหรอคะน้ำเสียงของนารีรัตน์ฟังดูสั่นเครือเหมือนจะน้อยใจผมกลัวว่าแฟนของคุณจะโกรธผมต่างหากล่ะครับ ผมเห็นและผมก็รู้ว่าพวกคุณสองคนเป็นอะไรกัน ผมเห็นตั้งแต่วันแรก ที่เอ่อที่ลำธารตั้งแต่วันแรกที่มาแล้ว มานพพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะตัดบทเพราะเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจมีใครบางคนบงการอยู่เบื้องหลังและเขาเองก็ไม่ใช่คนโง่ที่จะยอมตกเป็นหมากในเกมของใครง่ายๆแต่ที่เขาอดทนมาจนถึงตอนนี้ก็เพราะไม่ได้สนใจกับเกมของยอดชายที่กำลังพยายามจะเล่นอยู่เมื่อได้ยินคำพูดของมานพนารีรัตน์ก็รู้สึกอับอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีแม้มานพจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่หล่อนเองก็รู้ดีว่าที่ลำธารที่เขาพูดถึงนั้นหล่อนทำอะไรลงไปกับยอดชายภาพของตัวเองที่เคลื่อนไหวราวกับสัตว์เดรัจฉานร้องโหยหวนอย่างไร้ยางอายยังคงชัดเจนในความทรงจำ นี่ คุณ นารีรัตน์พูดได้เพียงเท่านั้น ก็ผละตัวเดินหนีไปทันทีณชรินที่ยืนมองอยู่เงียบๆเอามือปิดปากกลั้นหัวเราะเอาไว้เต็มที่นี่สินะที่เป็นต้นเหตุของอาการหงุดหงิดของเพื่อนรัก แม่เด็กโง่ละครเด็กอนุบาลแบบนี้ก็ยังเชื่อเข้าไปได้เฮ้อณชรินอยากจะช่วยมานพอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ทุกครั้งที่จะเริ่มชวนคุยเพื่อนสาวก็ตัดบทไปเสียหมดสุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงปล่อยให้เพื่อนเข้าใจอะไรผิดๆต่อไปอย่างนั้น น้ำค้างป่ายามดึกกับสายลมเย็นเยียบที่พัดวูบผ่านที่พักแรมทำให้ขวัญอุมาสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อหันซ้ายแลขวาแล้วเห็นว่ายังเป็นเวลากลางคืนอยู่หญิงสาวก็พยายามจะข่มตานอนต่อแต่ความหนาวเย็นที่แทรกซึมผ่านแค่ผ้าห่มผืนบางๆ ก็ทำให้หญิงสาวทนนอนต่อไปอีกไม่ไหว เธอค่อยๆยันกายลุกขึ้นนั่งอย่างแผ่วเบาเกรงจะรบกวนณชรินที่นอนอยู่ข้างๆขวัญอุมามองหลังคาผ้าใบที่กระพือสะบัดตามแรงลมแล้วถอนหายใจยาว ก่อนจะลุกเดินอย่างแผ่วเบาไปที่กองไฟที่หลงเหลือเพียงแสงแดงเลือดจากเศษถ่านที่ใกล้จะมอดดับ เธอดุนฟืนให้เข้าไปรวมกันในกองเมื่อไฟเริ่มติดขึ้นแสงวับวาวก็ค่อยๆสว่างขึ้นตามลำดับ เอ๊ะนั่นใครน่ะไปนั่งอยู่ตรงนั้นขวัญอุมาเพิ่งสังเกตเห็นว่าห่างออกไปเกือบสิบเมตรมีร่างหนึ่งนั่งอยู่เมื่อแสงไฟสว่างขึ้นจึงมองเห็นชัดว่าคือมานพชายหนุ่มคนที่เธอทั้งหมั่นไส้ และก็แอบชอบเขาอยู่ในใจมาเนิ่นนานชายหนุ่มที่มักทำตัวนิ่งเฉยต่อทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเธอ แต่กลับไปสนิทสนมกับนารีรัตน์ตอนไหนก็ไม่รู้หญิงสาวมองแผ่นหลังของเขาแล้วก็เกิดความคิดพิเรนขึ้นมาถ้าแอบเข้าไปด้านหลังแล้วทำให้เขาตกใจจนร้องเสียงหลงลั่นป่าได้จะเป็นอย่างไรนะเธอพยายามกลั้นหัวเราะกับความคิดนั้น แล้วค่อยๆคลานเข้าไปอย่างช้าๆ แต่เมื่อคลานไปได้แค่ครึ่งทางก็ต้องหยุดชะงักเพราะมีเสียงหนึ่งแว่วมาเบาๆจากทางด้านซ้ายมือที่ดูจะอยู่ไม่ไกลนัก อย่าค่ะรัดไม่ไหวแล้ว ทีเมื่อคืนยังเห็นร้องครางกับไอ้พวกโจรสวะพวกนั้นอยู่เลยที่กับผัวตัวเองจะมาบอกว่าไม่ไหวแล้วใครจะเชื่อสิ้นเสียงนั้นก็มีเสียงดังเหมือนฝ่ามือกระทบผิวหนังติดๆกันหลายครั้งตามด้วยเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของหญิงสาวเป็นเสียงของนารีรัตน์เธอจำได้ดี และเสียงของผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเสียงของญาติผู้พี่ของเธอเองเท้าของขวัญอุมาไวกว่าใจคิด เธอเปลี่ยนจุดหมายทันที ค่อยๆสาวเท้าย่องเข้าไปยังต้นเสียงด้วยความสงสัยเสียงร้องครวญครางแผ่วๆปะปนกับเสียงหัวเราะอย่างแปลกประหลาด ดังแทรกอยู่ในความเงียบสงัดของป่ายามค่ำคืนขวัญอุมารู้ได้ทันที ว่ากำลังก้าวมาถูกทางแสงไฟฉายจากใครบางคนสาดไปมาอย่างสเปะสปะ ทำให้เธอเห็นภาพลางๆว่าจุดที่เกิดเสียงอยู่ไม่ไกลนักเมื่อเธอแหวกพุ่มหญ้าที่บดบังสายตาอยู่ตรงหน้าก็เห็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่งในสภาพที่ดูไม่เหมาะสมท่ามกลางแสงจันทร์ซีดสลัวฝ่ายหญิงนอนอยู่กับพื้นใบไม้ ใบหน้าซบลงกับท่อนแขนของตัวเอง สะอื้นให้เบาๆอย่างหมดเรี่ยวแรงร่างของเธอถูกจับให้อยู่ในท่าที่ไม่ควรจะเป็น ระหว่างต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ไม่ไกลกันนักได้โปรดเถอะ พอเถอะรัดไม่ไหวแล้ว เสียงหญิงสาวดังขึ้นอย่างอ่อนแรงชายผู้ยืนอยู่เบื้องหน้าไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงแต่โน้มตัวลง ราวกับจะบังคับให้อีกฝ่ายยอมรับในสิ่งที่เขาต้องการขวัญอุมาตัวชาวาบ ใจเต้นแรงจนควบคุมไม่อยู่ก่อนที่เธอจะหลุดเสียงออกมา มือหนึ่งก็ยื่นมาปิดปากเธอไว้แน่นพร้อมเสียงกระซิบชิดข้างหู อย่าร้องนะ นี่เราเองมานพ เขาทำสัญญาณให้เธอเงียบแล้วดึงแขนเธอให้หันหลังกลับค่อยๆถอยออกมาจากภาพตรงหน้าด้วยความระมัดระวังเมื่อพ้นระยะ มานพจึงรวบร่างบางของเธอเข้ามากอดไว้แน่นขวัญอุมาซบลงกับอกเขาอย่างอ่อนแรง สะอื้นเบาๆกับภาพที่เห็นตรงหน้า พี่ชายที่เธอเคยนับถือกลับแสดงด้านที่น่ากลัวจนน่าใจหาย บางคนมีรสนิยมแปลกบางอย่างก็ยากจะเข้าใจ มานพกระซิบเบาๆด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น บางคนชอบควบคุม บางคนก็ยินยอมให้ถูกควบคุมขวัญอุมาถามเสียงเบาว่านายแน่ใจหรือว่าเธอไม่ได้ถูกบังคับถ้าไม่มีความยินยอมเธอคงไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายวันหรอก นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญ และไม่ใช่สิ่งที่เราควรเข้าไปยุ่งตั้งสติหายใจลึกๆเข้าไว้ ไม่มีอะไรต้องกลัวเราจะอยู่ห่างๆพวกเขาก็พอ เขาลูบหลังเธอเบาๆอย่างอ่อนโยนนายจะทำแบบนั้นกับฉันไหมห้ามเด็ดขาดเลยนะ ฉันไม่ใช่พวกชอบเรื่องแบบนั้นขวัญอุมาเผลอถามออกมาอย่างลืมตัว ทั้งที่ยังอยู่ในอ้อมกอดของเขา คำถามทำให้มานพนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาไม่ได้ตอบในทันที แค่ค่อยๆผละเธอออกเบาๆด้วยความอ่อนโยน แล้วพูดกลบเกลื่อนด้วยน้ำเสียงขี้เล่น หายกลัวแล้วใช่ไหม ขนาดกลัวยังอุตส่าห์คิดอะไรลามกได้อีก เก่งจริงนะเรา แต่หญิงสาวที่ยืนก้มหน้าอยู่ตรงหน้าเขา กลับตอบกลับมาด้วยเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน ก็รู้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าตัวเองชอบคนเก่ง ฉันก็เลยต้องพยายามทำตัวให้เก่งเข้าไว้ เพื่อนายจะได้หันมามอง เหมือนที่เคยสัญญาไว้อย่างไรล่ะว่า นอกจากฉันแล้ว นายจะไม่มีวันหันไปมองคนอื่น เธอตั้งใจจะสารภาพกับเขา สารภาพกับชายคนที่เธอรู้จักมาตั้งแต่ยังเล็ก ชายคนที่ไม่เคยจำเธอได้เลย แม้จะพบเจอกันซ้ำๆในช่วงวัยเรียนทั้งมัธยมและมหาวิทยาลัย แต่ประโยคสุดท้ายนั้น เธอกลับไม่กล้าพูดออกไป เพราะความอายและกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ คำสัญญาในวัยเด็กที่เธอนั้นยังยังไม่ลืมเลือน เมื่อเขาหันมาสบตากับเธอ แววตาสั่นไหวของหญิงสาวทำให้หัวใจเขาสะท้านอย่างแปลกประหลาด มันดูคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เขาเผลอมองอย่างพินิจแล้วก็พึมพำกับตัวเองเบาๆ เหมือนความทรงจำบางอย่างที่เคยขาดหายกำลังค่อยๆผุดกลับขึ้นมา ภาพห้องแถวเก่าคร่ำคร่าในเย็นวันหนึ่ง ภาพเด็กหญิงผมเปียที่เคยวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้น เสียงหัวเราะของเธอยังดังก้องในหัวเขา และภาพสุดท้าย ภาพที่เขายกมือขึ้นสาบานอย่างภาคภูมิใจ
นอกจากเธอ เราจะไม่มองใครอีกเลย